สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะฮะ ปีห้าสี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ เพราะว่า มาแพ็กกระสอบทรายดูก็คงจะรู้นะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกนะฮะเพราะว่ากระสอบหมด ก็ เดี๋ยวคงจะแพ็กกันต่อนะฮะ กระสอบหมดเร็วมาก ตอนนี้คนก็หลบอยู่ตามที่ต่างๆหลบร้อนนะฮะเดี๋ยวดูกัน อันนี้เดี๋ยวคงจะขนขึ้นรถแล้วหรือเปล่า ตอนเช้านี่น้ำลดแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวต้องดูลุ้นว่าตอนเย็นเนี่ย น้ำจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขนขึ้นรถก่อนแล้วกัน คนเริ่มเดินมาเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอตอนเย็นอีกทีนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็ส่วนมากน้ำจะขึ้นตอนประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ ก็เดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะฮะ เพราะถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป ต่อกันที่ดอนเมืองอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูไปนะฮะ เสร็จแล้ว มือสั่นนิดหน่อยนะฮะ โอ้ย แค่นี้แหละครับ